สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับทางช่องคนเกษตรจชตนะครับ วันนี้ครับก็มาดูหลังจากที่ได้ทำการ ตัดหญ้านะครับอย่างที่ผมได้ทำคลิป วันก่อนนะครับที่ผ่านมา ว่าช่วงฤดูฝนนะครับเราจะต้อง จัดการเรื่องหญ้านะครับ ให้สะอาดนะครับเพื่อที่จะป้องกันพวกตั๊กแตน ป้องกันเชื้อราที่จะมา ทำลายต้นทุเรียนของเรานะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศยามเย็นตอนนี้ก็ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ใกล้มืดแล้วนะครับเลิกจากงานวันนี้ แล้วก็รีบเพื่อที่จะมาทำการ ใส่ปุ๋ยครับหลังจากที่ได้ทำการปรับ พวกหญ้าเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการใส่ปุ๋ยนะครับคลิปนี้ก็จะ ครับ ได้ชม เทคนิคการ ใส่ปุ๋ยนะครับแบบ เคล็ดไม่ลับนะครับ ก็มาดูบริบท สภาพต้นกันก่อนนะครับมืดหน่อยนะครับ มืดแล้วนะครับนี่ ก็เป็น สภาพ แบบนี้พอได้หน่อยนะครับมันมืดแล้วนะครับ นี่คือสภาพของ ต้นนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะมาแนะนำการ ใส่ปุ๋ยนะครับคลิปนี้แนะนำการใส่ปุ๋ยใส่ง่ายๆนะครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือปุ๋ยนะครับเป็นปุ๋ย สั่งตัดของทางสวนนะครับที่หลายคนได้เอาไปใช้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ วันนี้แบบหว่านแล้วก็ให้น้ำทันทีนะครับ ง่ายๆนะครับต้นอายุแปดเดือนใส่ประมาณไหนนะครับ ถ้าต้นเล็กๆเราก็ลดปริมาณมาหน่อยนะครับ วันนี้จะใส่แบบกะประมาณเลยนะครับ ไม่ต้องตวงนะครับ ครับท่านผู้ชมครับมามาดูนะครับต้นนี่ต้นแปดเดือนนะครับอายุแปดเดือน วิธีการใส่ก็กะประมาณนะครับนี่ หนึ่งกรัมนะครับอ่านี่นะครับหนึ่งกำมืออุ้งมือเรานะครับ อ่าแล้วก็หว่านไปเลยนะครับหว่านรอบๆต้นนะครับ รอบๆตรงพุ่มนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับกะให้พอดีพอเหลือนิดก็เหวี่ยงไปใต้โคนต้นเหลือนิดเดียวอ่านะครับใส่นิดเดียว อ่านะครับต้นต่อไปก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับก็ใช้กะประมาณเอานะครับ ก็ประมาณ หนึ่งกำมือนะครับ นี่นะครับกะประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับ หนึ่งอุ้งมือแล้วก็หวานหวานนะครับเราขยันใส่นะครับสิบห้าวันครั้ง ก็ประมาณต้นแปดเดือนนั้นประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ หรือว่ามากกว่านั้นหน่อยนึงนะครับก็ ประมาณหนึ่งอุ้งมือเรานะครับ แล้วก็หว่านรอบๆทรงพุ่มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็ทำการเปิดน้ำเลยนะครับ การให้โดยวิธีการหว่านนะครับเราจะต้อง เปิดน้ำตามทันทีนะครับแล้วก็ต้องเปิดน้ำต่อเนื่องกัน สองถึงสาม วันนะครับเพื่อที่ให้ปุ๋ยนี้ละลายนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับพอเราให้ปุ๋ยเสร็จนะครับก็ให้น้ำทันที นะครับก็ต้องให้น้ำทันทีการให้ ปุ๋ยทุเรียนแบบการหว่านนะครับ ให้ปุ๋ยปั๊บเราก็ต้องให้น้ำทันทีนะครับ เพื่อที่จะ เอ่อให้ ทุเรียนของเรานะครับได้รับปุ๋ยทันทีเพราะว่าการหว่านถ้าหากเราไม่ให้ปุ๋ยโดน น้ำนะครับ ปุ๋ยก็ จะโดนแสงแดด นะครับจะโดนแสงแดดเมื่อโดนแสงแดด พวกธาตุไนโตรเจนก็จะไปกับอากาศนะครับระเหิดระเหยขึ้นไปบนอากาศ แทนที่จะลงสู่รากพืชนะครับ นี่นะครับก็เป็น อีกหนึ่งคลิปนะครับนำมาฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับก็ มืดพอดีนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับการจัดการสวนเราก็ต้องให้มัน โล่งเตียนครับช่วงฤดูฝนนะครับแล้วก็ ช่วงที่ฝนตกหนักๆนะครับเราก็ ไม่ต้องให้ปุ๋ยก็ได้นะครับแต่นี้มันเว้นช่วงมา สามวันแล้วนะครับพอเว้นช่วงมาสามวัน ในดินนะครับก็ไม่มีน้ำ นะครับเมื่อเราเติมปุ๋ยลงไปนะครับ ก็ทุเรียนก็ได้รับปุ๋ยเต็มที่แน่นอน นะครับท่านผู้ชมครับก็อีกหนึ่งคลิปนะครับนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ การให้ปุ๋ยทุเรียนแบบง่ายๆนะครับแบบหวานนะครับประหยัดเวลา นะครับประหยัดเวลานี่ละอองน้ำนะครับ สปริงเกอร์แบบครึ่งวงกลมนะครับท่าน ที่อยากจะได้นะครับก็ทางสวนก็มีจำหน่ายด้วยนะครับ ท่านหาที่ไหนไม่ได้ครับก็ติดต่อมาทางสวนได้นะครับ กับสปริงเกอร์หัวบากนี่นะครับแบบนี้ ก็ เอามาให้ท่านได้ชมกันนะครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับ นี่นะครับมืดแล้วนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ ฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยนะครับ ท่านที่ อยากจะได้ทุเรียนมูซังคิงก็ติดต่อกันเข้ามานะครับอยากจะได้ปุ๋ยทุเรียน นำไปใส่ที่สวนของท่านก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ วันนี้ก็ ผมมาทำคลิปมืดแล้วนะครับ ก็ได้ภาพที่ ไม่ค่อยจะคมชัดสักเท่าไหร่นะครับ แต่อยากให้ท่านผู้ชมได้ ประโยชน์จากคลิปนะครับ ก็เลย มืดยังไงก็ก็ก็ต้องทำนะครับ โอเคครับ คลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับ นี่นะครับ เราก็ต้องให้น้ำแบบนี้เลยนะครับ ให้น้ำเลยนะครับ โอเคครับ มองไม่เห็นแล้วนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ มืดแล้วมืดแล้วนะครับมืดแล้วท่านผู้ชมครับ มืดแล้วมืดแล้วนะครับ ก็ พอเห็นลางๆนะครับ